สวัสดีครับ ชุดนี้ก็เป็นหัวลูกสูบ ที่ผมกำลัง หาข้อมูลครับ แล้วก็วิจัยก็เป็นของพี่กรหนึ่งหกแปด แล้วก็ของช่างอีกสองคนครับ ที่ผมจะทำรถลงพันเมตรเนาะ อันนี้ผมก็เก็บข้อมูลอยู่ในส่วนนี้ครับ เดี๋ยวคลิปเดี๋ยวนี้ผมก็ถ้าเป็นช่วงไหนที่ผม ไม่ค่อยเบื่อมาก ผมก็จะมาทำแบบเออลงเสียงบ้างอะไรแบบนี้เนาะ แต่หลักๆคือผมจะเน้นไปที่งานที่มันแปลกๆใหม่ๆแล้วกัน จริงๆงานสเต็ปพวกนี้มันมีมาตั้งนานแล้วครับ แต่แค่บ้านเรามันอาจจะ ด้วยการสื่อสารที่มันน้อย หรือว่าการโปรโมท หรือว่าการเข้าถึง ในยุคแต่ก่อนมันน้อยครับ มันก็เลยไม่ค่อยได้มี ข้อมูลหรืออะไรประมาณนี้เนาะ เรื่องการทำผมตัดออกไปนะครับ เพราะว่าทุกอย่างมันเป็นข้อมูลหมดเลย มัน ในคลิปอะมันดูง่ายครับ แต่มันมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะมากๆในการทำพวกลูกสูบเนาะ เจาะกันก็คือเรื่องประเด็นว่ามัน มันมีผลดีตรงไหนเนาะ เราเราต้องแยกเป็นสองอย่างครับ สีเซราโคนเนี่ยมันมีหลายประเภทครับ เป็นสีหลักๆคือมันเป็นสีทนความร้อนสูงครับ สังเกตได้ก็จากพวกท่อฮาร์ลีย์ที่ติดออกมาจากศูนย์ประมาณนี้ครับ มันก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่ง พวกรถแข่งพวกรถอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นอีกอย่างหนึ่งครับ สีแต่ละประเภทมีเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นพวกสีปั๊มเบรกโบอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหลักๆก็เป็นเซราโคนหมดเลยครับ มันจะทนต่อ พวกเคมีต่างๆครับ คือมันทนมาก ถ้าทำดีๆนะคือมันทนมากๆครับ มันไม่หลุดไม่ร่อนง่ายแน่นอนครับ ตัดไปเรื่องสีครับ แต่ทีนี้เรามาแยกเป็นสีลูกสูบครับ สีลูกสูบถ้าสังเกตในคลิปก็คือเพื่อนๆจะเห็นด้านบนเป็นอีกหนึ่งสีเนาะ ด้านกระโปรงลูกสูบจะเป็นอีกหนึ่งสีครับ ด้านบนอ่ะมันก็จะทำเป็นหลักๆคือมันช่วยเรื่องความร้อนครับ คือมันไม่อมความร้อน มันถ่ายเทความร้อนได้ดีครับ ส่วนตรงกระโปรงลูกสูบอ่ะที่มันเพื่อนๆเห็นเป็นสีดำๆที่ผมกำลังพ่นอยู่ตอนเนี้ย มันจะเป็นฟิล์มแห้งแบบลื่นครับ ตอนนี้มีคนประกอบแล้วนะครับ ก็คือแค่ประกอบใส่เข้าไปแกก็บอกว่าผลต่างมันก็เยอะครับ แต่อันนี้ผมรอ confirm อีกทีนึงตอนที่รถสตาร์ทแล้วก็ run-in ทุกอย่างผ่านแล้วก็ไป test ทุกอย่างนะครับ อันนี้ผมก็ จะรอ test อยู่ หลักๆเลยมันถ่ายเทความร้อนไปยังห้องเผาไหม้ดีขึ้นครับ ลูกสูบมีอายุการใช้งานยาวนานขึ้น คุณสมบัติในการทำเป็นเป็นฟิล์มแห้งอ่ะมันก็ทำให้ลื่นขึ้นครับ แล้วก็เวลาลูกสูบร้อนมากๆครับ มันไม่ขยายตัว ประมาณนั้นแต่ข้อมูลเชิงลึกอ่ะเดี๋ยวผมจะเจาะให้อีกทีนึงเนาะ อันนี้ก็เอาให้เพื่อนๆดูหายคิดถึงแล้วกัน ผมก็นานๆทำทีครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันเรื่อยๆครับ ขอบคุณครับ